ส่วนในช่วงเช้าวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมเขามีกิจกรรม Sport Day ต้องบอกว่า โอ้โห สาวๆ เวทีนี้ต้องสวยด้วยนะ ทัศนคติก็ต้องดีด้วยนะ และที่สำคัญก็ต้องแข็งแรงด้วยค่ะ นี่นะคะเป็นกิจกรรม Sport Day นะ ร่วมกับปิ่นหทัยรัตน์ณเชียงใหม่ แหมคนนี้ชาวโซเชียลรู้จักกันดีเลย ในฉายาคุณหมอนักมวยหน้าหวาน และก็ในฐานะแพทย์สนามมวยนั่นเองนะคะ งานนี้ได้พูดคุยกันอย่างสนุกสนานเลย พูดคุยแลกเปลี่ยนเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงกิจกรรม Fast Track Sport ด้วย เออ สปอร์ตก็มี Fast Track นะ เป็นการเก็บคะแนนสะสมของสาวงามนี่ค่ะ เขาได้ไปเจอกับนัทวันเดอร์เกิลจาก ONE Championship นั่นเอง บอกเลยว่ากิจกรรมเก็บตัวในครั้งนี้ก็คือแน่นสุดๆเลยนะคะ แล้วก็ย้ำอีกสักทีนะ อีกแค่ไม่ถึง สอง นาทีแล้ว เดี๋ยวกิจกรรมกับการที่สาวๆ จะมาโอดอวดโฉมในชุดว่ายน้ำมัดใจกรรมการกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ยังไงก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ ทางแฟนเอ่อ Facebook Fanpage Miss Thailand World นั่นเองนะคะ
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ